ทุกวันนี้ถ้าเราอยากได้รถที่แรงแน่นอนครับมันมักจะไม่ประหยัด และถ้าเราอยากได้รถที่ประหยัดครับแน่นอนมันก็จะไม่แรงและวิ่งได้ไม่เร็วเท่าที่เราต้องการ แต่วันนี้ครับมีรถแบรนด์หนึ่งที่สามารถทำลายข้อจำกัดนั้น แล้วยุบทุกอย่างมารวมกันได้ กับเจ้านี่เลยฮะ Koenigsegg Gemera ไปชมกันเลยครับ
Oh, damn. You look so good, must be illegal. Oh, damn. You look so good, must be illegal. You look so good, it must be. You look so good, it must be. You look so good, it must be. You look so good, must be illegal. You look so good, it must be. You look so good, it must be. You look so good, it must be. You look so good, must be illegal. You look so good, it must be. You look so good, it must be. You look so good, it must be. You look so good, must be illegal.
และนี่ครับคือเจ้า Koenigsegg Gemera ครับเจ้าของค่าตัว 111 ล้านนะครับก็คันนี้นะครับชื่อของมันมีที่มาที่ไปครับ Gemera เป็นชื่อที่ทางคุณคริสเตียนวอนเป็นคนแม่ของเขาเป็นคนตั้งให้นะครับก็แปลว่า to give more หรือให้เพิ่มขึ้นมาอีก
To give more. Ge mera. And then we pushed that together into a new word. So it became the Gemera.
ซึ่งถามว่ามันมีอะไรที่ให้เพิ่มขึ้นมาอีกจากรถปกติ คันนี้เป็น Mega GT ครับ สามารถนั่งได้ 4 คนนะเรามองว่า hypercar นั่งได้ 4 ที่นั่งที่เก็บของอะไรต่างๆเนี่ยมีเยอะมาก และพละกำลังก็ไม่ธรรมดาครับ กับ 1,700 แรงม้าและ 3,500 นิวตันเมตร จะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาไล่เรียงตั้งแต่หน้ากลางและท้ายกันเลยนะครับ มาเริ่มจากชุดไฟหน้าก่อนเลย เป็น LED นะครับ เป็น 5 เม็ด 1 2 3 4 5 แต่การออกแบบไฟของมันและการใช้งานของมันจริงๆเนี่ย ปกติรถอะมันจะโคมและยิงออกใช่ไหม แต่อันเนี้ยเราจะเห็นเป็นเลนส์กระจกครับ แล้วมันจะมี LED ฝังอยู่ข้างล่าง ชิ่งเด้งออกมา ซึ่งเป็นการออกแบบที่ลดขนาดของไฟหน้าให้เล็กลงมากที่สุดนะครับ ก็เป็นการได้ทั้งฟังก์ชันของการออกแบบและเรื่องของการใช้เนื้อที่ด้วยถัดมาข้างล่างครับเป็นช่องลมอันนี้บางคนอาจจะดูว่ามันสวยๆเฉยๆหรือเปล่า แต่ความจริงแล้วครับช่องลมอันนี้มันเอาไว้เหมือนว่าเป่าเบรกข้างล่างครับเป็นเบรก cooling ข้างล่างนะครับแล้วก็มาถึงข้างล่างตรงนี้ก็เป็นช่องเหมือนคล้ายๆที่จะเพิ่ม downforce แล้วก็เพิ่มแรงลม รวมถึงทั้งมีจุดบางจุดที่เข้าไปตรงนี้ครับนอกจากที่จะออกข้างล่างแล้วมันยังมีออกข้างบนก็คือเป่าตัวมอเตอร์ที่เป็นตัวขับเคลื่อน PHEV ของรถคันนี้นะครับถัดมาก็เป็นลิ้นหน้าก็เป็นช่วง vortex ที่รีดลมออกจากตรงซุ้มนี้แล้วก็ปาดออกไปยาวจนถึงข้างรถนั่นเองครับ พอมาถึงล้อครับล้อนี้เป็น Air Core Carbon ครับมีน้ำหนักที่เบามากข้างหน้า 21 นิ้วข้างหลัง 22 นิ้วครับข้างหน้าเนี่ยจะรัดยางมาที่ 295 30 ZR 21 นะครับก็มาพร้อมกับเบรกข้างหน้าเป็น 6 pot แล้วก็เป็นจานคาร์บอนเซรามิกนะครับโอ้ มาถึงช่วงนี้ที่ผมบอกว่าลมเนี่ยมันจะไล่เลียงมาแล้วก็มีเป่าตรงเนี้ยที่เป็นลมที่หวนอยู่ในซุ้มล้อเนี่ยมันก็จะออกมาทางข้างๆที่เป็น air vent นี้ปุ๊บ ถัดมาเมื่อกี้ตรงนี้มีเซ็นเซอร์ข้างๆเลยนะรถบางคันเราอาจจะเห็นว่าเซ็นเซอร์มันจะอยู่ในกระจกมองข้างหรืออะไรเงี้ยตอนนี้มีเซ็นเซอร์หน้าข้างและหลังนะครับ ประตูนี้เนี่ยเป็นเปิดแบบขึ้นมา 90 องศา มันมีชื่อเรียกของมันนะครับ เป็น Dihedral Synchrohelic Door นะครับ ก็เห็นอย่างเงี้ยเนี่ยมีเซ็นเซอร์ทั้งข้างบนข้างล่างข้างเนี่ยเพื่อป้องกันพวกเหมือนสิ่งกีดขวาง เพราะแต่ละที่เนี่ยเราก็ต้องเข้าใจว่ามันไปแต่ละที่ความสูงต่ำไม่เท่ากัน แต่คุณคริสเตียนบอกว่ามากกว่า 95% ของโรงจอดรถของฝั่งยุโรปนะครับ ก็สามารถรองรับความสูงประมาณนี้ได้หมด ก็ถือได้ว่าโอเคนะ เปิดขึ้นมาถ้ามองได้ว่าคุณสามารถจอดรถได้แบบเทียบข้างๆตรงนี้ก็คือเปิดขึ้นมาได้เลยเท่ากับว่ามีพื้นที่เนี่ยในการเปิดที่โอเค คุณสามารถที่จะเข้าไปทั้งที่นั่งตอนหน้าและตอนหลังซึ่งปกติแล้วรถสไตล์พวกนี้เวลาถ้ามองง่ายว่าเป็นที่นั่ง 2+2 อย่างเช่นพวก Porsche 911 เนี่ยการที่จะเข้าข้างหลังเนี่ยต้องเลื่อนเบาะไปมา คุณคริสเตียนก็บอกว่าการทำแบบนี้มันลดปัญหาและให้งานง่ายขึ้นในการที่จะขึ้นแบบ4ที่นั่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกลไกในการปิดของมันนะครับว่าจะเป็นยังไงฮะ และถัดมานะครับคือเป็นตัวกระจกมองข้างนั่นเอง ความจริงเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยเราก็อาจจะเห็นในบางแบรนด์บางยี่ห้อแล้วอย่างเช่น Audi e-tron ที่เริ่มมีการใช้แบบเนี้ยแต่การใช้กระจกแบบนี้ครับมันจะเป็นข้อดีและการลดข้อจำกัดในเรื่องของหลักอากาศพลศาสตร์ก็คือจะลู่ลมมากขึ้น แล้วก็ลดค่า drag ค่า downforce ต่างๆที่มันปะทะก็ถือได้ว่า functional แล้วก็สามารถเพิ่มความเร็วของรถและเพิ่มความ stable ของรถได้เพิ่มขึ้นอีกด้วยนะครับ เราถัดมาถึงช่วงตรงนี้เลยเป็นกระจกเนี้ยเราจะสังเกตว่ารถหลายๆคันเนี่ยการเปิดของกระจกเนี่ยมันจะเปิดลงมาทั้งหมดใช่ไหมแต่ในอันเนี้ยด้วยความที่การสร้างเว้าของรถเนี่ยมันเอื้ออำนวยให้กระจกเนี่ยมันสามารถลงมาได้แค่ท่อนนี้จริงๆซึ่งถ้าถามว่าอันเนี้ยเหมือนอะไรมันจะคล้ายๆกับ McLaren F1 ที่มันเป็นรถที่ทำสถิติโลกในเรื่องความเร็วสูงสุดเมื่อยุค 90 นั่นเองนะครับก็ ยังมีกลิ่นอายหลาย ๆ อย่างที่เกี่ยวกับความเป็นมอเตอร์สปอร์ตใส่มาในรถคันนี้นะครับ ถัดมานี้เป็นสเกิร์ตล่างครับ ก็เป็น vortex ลมเข้าตรงนี้ เสร็จแล้วตรงนี้ก็เป็น Air Intake ทั้งตรงนี้แล้วก็ข้างบนนะครับ รวมถึงเป็นการเป่าเบรกข้างหลังด้วย มาถึงล้อที่ผมบอกข้างหลังครับเป็น 22 นิ้ว ซึ่งยางหลังเนี่ยผมว่ารหัสเนี่ยมันทำมาเพื่อคันนี้นะ เป็น 317 30 ZR 22 ครับ เป็นล้อ Air Core Carbon เหมือนกันข้างหลังเป็นเบรก 4 pot ครับ จานเป็นจานขนาด 390 มิล แล้วก็ที่ขาดไปไม่ได้ครับ เมื่อกี้ลืมพูดข้างหน้า เพราะข้างหน้าข้างหลังเหมือนกันแหละ เป็น center lock นะครับ ก็ แน่นอนรถระดับนี้ไฮเปอร์คาร์แทบจะเป็น center lock ทั้งหมดนะครับ แล้วก็เนี่ยแรงบิดที่เขาเขียนไว้เลย ขันไม่เกิน 250 นิวตันนะครับ ถือได้ว่าละเอียดและงานประณีตมากๆ โอเค เดี๋ยวเราไปดูข้างหลังและเครื่องยนต์รวมถึงที่เก็บของกันต่อว่าจะมีอะไรครับ มาเริ่มจากข้างบนลงล่างกันก่อนเลย ก็ชุดนี้เป็นชุดกระจกครับที่สามารถมองเห็นเครื่องยนต์ของเจ้า Koenigsegg คันนี้ได้นะครับ ถัดมาปลายท่อคู่นะครับ อันนี้เป็นท่อ Full Titanium Exhaust นะครับที่ได้รับการ Specialist และผลิตโดย Akrapovic เลยนะครับ ถัดมานี่เป็นชุดคาร์บอนไฟเบอร์ทั้งหมดฝาท้าย รวมถึงกิมมิคของรถครับ Koenigsegg รุ่นใหม่ๆ แทบจะทุกรุ่นเลยก็คือ Flying Ghost ครับ ซึ่ง Flying Ghost มันมีที่มาที่ไปของมันก็คือว่าโรงงานของ Koenigsegg ที่ตั้งอยู่ที่จังหวัดสแกนเนียของประเทศสวีเดนนั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นฐานทัพเก่าของกองทัพอากาศ ซึ่งเป็นฝูงบินโจฮันรอสของสวีเดนนะครับ ก็ในเครื่องบินซาฟวิกเจนเนี่ยก็ที่เป็นเครื่องบินสีแดงก็มีเจ้าเนี่ย Flying Ghost เป็นสัญลักษณ์ tattoo แปะอยู่ อันนี้ก็เพื่อเป็นการรำลึกถึงนะครับ แล้วยังมาพร้อมกับวลีที่บอกว่า The show must go on ที่อยู่ในเครื่องด้วยนะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นการยกและสลุดให้กับฝูงบินของกองทัพสวีเดนนั่นเองนะครับ
I can fly, my friends. Show must go on. Show must go on. Yeah, yeah. I face with the ground, never give it up.
โอเค ถัดมานี่เป็น ducktail ข้างหลังครับ ก็หล่อขึ้นทั้งชิ้น ถัดลงมาก็จะเป็นชุดไฟท้าย 5 เม็ดซึ่งเป็น LED ร้อยเรียงและล้อกันกับไฟหน้านะครับ ถัดมาเป็น badge Koenigsegg นะครับ ซึ่งอันนี้ไม่ใช่แบชแปะไปนะ เป็นแบชที่ลอยออกมา ซึ่งโอเคให้รายละเอียดและลง detail ได้ดีมากๆนะครับ อันนี้เป็นช่องระบายอากาศจากเครื่องและเบรกครับ ออกมาตรงนี้ฟึบฟึบ แล้วก็ที่ขาดไปไม่ได้อย่างที่ผมบอกมีเซ็นเซอร์หน้าข้างและหลังครับ แล้วก็ยังมีชุด diffuser ที่ built-in ติดอยู่ตรงนี้ที่ใหญ่มากๆครับ เพราะรถคันนี้เป็นรถที่เน้น Aerodynamic Package ครับ เพราะสามารถทำความเร็วเนี่ยได้มากกว่า 400 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ก็ 400 บวกๆนั่นแหละ และเดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องครับ นี่คือห้องเครื่องยนต์ของเจ้า Koenigsegg Gemera นะครับ เดี๋ยวเรามาไล่จากระบบของรถยนต์กันก่อน เพราะมันมีด้วยกัน 2 อย่างก็คือเครื่องยนต์สันดาปปกติ และระบบไฟฟ้านะครับ ตัวเครื่องยนต์ได้ชื่อว่าเป็น Tiny Friendly และ Giant ครับด้วยความที่มันเป็นเครื่องแค่ 2.0 ลิตร 3 สูบนะครับ น้ำหนักแค่ 70 กิโลให้พละกำลังเนี่ยแค่เครื่องเดียวนะ 600 แรงม้า 600 นิวตันเมตร สามารถรองรับพลังงานทางเลือกได้เยอะมากครับ ตั้งแต่น้ำมันแก๊สโซลีนธรรมดา ยันน้ำมัน E100 หรือว่าถ้าประเทศไทยมันมีแค่ E85 ก็คือ E85 นั่นแหละ โอเค ถัดมามันจะมีมอเตอร์ครับที่ฝังอยู่ข้างหน้านะครับของตัวเครื่องกันนั้นก็เป็นมอเตอร์ที่ส่งกำลังผ่าน output shaft ไปปั่นที่ข้างหน้า ซึ่งข้างหน้าเนี่ยมันก็จะมี free clutch ที่เป็นคลัตช์เปียก คอยกระจายกำลังเป็น torque vectoring control นะครับ ก็สามารถควบคุมแรงบิดข้างหน้าได้แบบอิสระ 2 ล้อ เสร็จแล้วปุ๊บก็จะมาข้างหลังมอเตอร์อีก 2 ตัวครับ ปึ้งปึ้ง ส่งกำลังอีกตัวละ 500 แรงม้าครับ ก็โอ้โห บวกกันเนี่ยก็อย่างที่บอกครับ 1,700 แรงม้า แล้วเป็น 1,700 แรงม้าที่เป็นม้าลงล้อนะครับ ก็ บรรยายไม่ถูกเพราะว่าไม่เคยคิดเคยเห็นเหมือนกันครับว่าจะมีรถที่แรงขนาดนี้ที่เป็นรถ production car นะครับ0ถึง100 1.9 ครับ สุดไหมฮะ 1 2 3 4 200 แล้วอะไรเงี้ย เรามาพูดถึงเรื่องเครื่องยนต์กันอีกนิดนึงครับ นอกจากลักษณะเด่น 3 ข้อนั้นแล้ว เครื่องยนต์ของเจ้า Gemera นี้ยังมีเทคโนโลยี Free Valve ด้วยครับ Free Valve คือเทคโนโลยีใหม่ครับที่ยกระดับเครื่องยนต์สันดาปให้สามารถใช้งานได้อย่างเต็มความสามารถมากยิ่งขึ้น โดยปกติแล้วเครื่องยนต์ทั่วไปนะครับก็ฝาวาล์วเนี่ยเปิดมาก็จะมี camshaft สปริงวาล์วกระเดื่องวาล์วต่างๆ แต่พอมาในระบบนี้เนี่ยทาง Koenigsegg ได้ทำลายข้อจำกัดระบบกลไกแบบ mechanic ทิ้งไปเลยครับ แล้วแทนที่ด้วยระบบการควบคุมเปิดปิดโดยอิเล็กทรอนิกส์แทน โดยใช้ระบบ AI เนี่ยประมวลว่าค่าอากาศแบบนี้น้ำมันแบบนี้ควรให้ actuator เนี่ยสั่งเปิดปิดวาล์วมากน้อยขนาดไหน จ่ายน้ำมันและองศาจุดระเบิดเป็นอย่างไร ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็จะได้ในเรื่องของความประหยัดและความแรงที่สามารถควบคุมได้อย่างละเอียดมากๆ ซึ่งมันจะแตกต่างกับเครื่องยนต์ปกติโดยพอสมควรครับ อีกทั้งยังสามารถควบคุมการทำงานของระบบเทอร์โบคู่ที่อยู่ในเครื่องยนต์ของ3สูบอันนี้ได้อย่างอิสระอีกด้วยครับ อีกหนึ่งคอนเซปต์ของเครื่อง freevalve มาจากอดีตค่ายรถยนต์ร่วมสัญชาติสวีเดนอย่างยี่ห้อ Saab ครับ ใน Saab รุ่น 95 รวมถึงคอนเซปต์ Aero X ของยี่ห้อนี้ สามารถผลิตเครื่องยนต์ครับที่ทั้งเล็ก รีดพลังแรงม้าได้เยอะ แล้วก็ยังใช้พลังงานทางเลือกได้อย่างหลากหลาย ซึ่งคอนเซปต์นี้เป็นคอนเซปต์ที่น่าสนใจครับ แต่อย่างไรก็ตามแบรนด์นี้อาจจะไม่เห็นในโลกนี้อีกต่อไปแล้ว เพราะมันได้ถูกปิดตัวไป แต่คอนเซปต์และโน้ตฮาวต่างๆ ทาง Koenigsegg ก็สามารถดึงโน้ตฮาวเหล่านี้ออกมาใช้ได้ และอยู่ในเครื่องของเจ้า Gemera คันนี้นี่เองครับ อันนี้เนี่ยจะเห็นได้เลยว่าที่เก็บของเนี่ยกระเป๋าผมยกมาให้ดูเลยนะ เป็นไซส์ full size carry on ที่คุณสามารถที่จะเอาขึ้นเครื่องได้อะ ว้าว แล้วมันไม่ได้มีแค่ใบเดียวประเด็นอะมันมีถึง3ใบครับ แต่ผมเอาออกมาไม่หมดละกัน เพราะว่าเอาออกมาปานนี้ก็น่าจะรู้แหละว่าไซส์มันเนี่ยถือว่าสุดยอด แล้วถ้าใครที่เป็นเจ้าของเขาก็จะสลักชื่อของคุณลงไปด้วยนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็นชื่อของครอบครัวของคุณคริสเตียนนั่นแหละ เพราะเนี่ยมีชื่อคุณคริสเตียน แล้วก็น่าจะชื่อภรรยาและลูกๆเขานะครับ โอเค โหลึกมาก ลึกจริง เนี่ยลึกแบบอ่ะมือนะ สุดแขน สุดแขน จากตอนแรกที่เรารีวิวข้างนอกเพราะมันเปิดขึ้นไปอย่างนี้ใช่ไหมหลายคนจะสงสัยว่าเฮ้ย และเสาเนี่ยหายไปไหน B pillar นะครับ ก็บอกว่าคันนี้เป็นแชสซีแบบ monocoque นะครับคาร์บอนก็จะมีความแข็งแรงมากกว่ารถยนต์ที่ใช้เหล็กปกติถึง 10 เท่า แล้วก็มองว่าเอ้ย เนี่ยมันโล่งไปเลยนะ แล้วอันเนี้ยมันจะแข็งแรงเท่ากับอันนี้ไหมก็ต้องบอกว่ามันเป็นชิ้นส่วนที่มีความยึดโยงด้วยกันนะครับ อันนี้ข้างในเนี่ยมันจะมีทั้งไทเทเนียมและคาร์บอนอยู่ข้างใน แล้วก็มี structure นะครับที่เหมือนเป็นการออกแบบในการกระจายแรงเวลาชน ก็พูดได้ว่าต่อให้มันจะยังไงก็ตามเราดูเหมือนจะไม่ปลอดภัย แต่ความจริงเทคโนโลยีแบบนี้มันก้าวไกลไปไกลมากครับ แล้วก็อันเนี้ยด้วยราคาของมันที่โดดไปถึง 111 ล้าน คุณภาพต่างๆ ผมว่ายังไงมันชัวร์อยู่แล้วครับ โอ้โห เฮ้ย มัน สบายอยู่นะ แล้วก็เบาะเนี่ยสามารถปรับได้จากจอตรงกลางครับ ก็ เนี่ยเป็นไฟฟ้าครับ ซึ่งเบาะเนี้ยหลายคนจะคิดว่าเฮ้ยทรงที่เป็นแบบ belt อะยึดกับเบาะเนี่ยความจริงมันต้องมีโครงที่ใหญ่และน้ำหนักที่อย่างน้อย 40 โล 50 โลอะแต่อันเนี้ยน้ำหนักของเบาะอยู่ที่ประมาณ 20 โลเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ความสบายของมันนะถามว่าทำไมมันถึงสบายได้ขนาดนี้ นั่งแล้วรู้สึกว่ามันไม่เหมือน Recaro Bucket Seat หรือเบาะอื่นๆ เพราะว่าไอเนี้ยเป็น Memory Foam ซึ่งเวลานั่งปุ๊บอะมันจะซึมซับไอสรีระของคนเรานะครับ แล้วทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ย นั่งอยู่แล้วแบบ สบายเหมือนเบาะปกติ มาถึงฟังก์ชันในการใช้งานครับ ขึ้นมาแน่ๆ เห็นเลยจอข้าง ซึ่งสอดรับกับไอ้กล้องข้างๆเมื่อกี้ที่ผมบอกว่ามันเป็นกล้องที่เป็นแทนกระจกมองข้างอะซึ่งมุม position ต่างๆ บางคนคิดว่าพอมันมาแทนกระจกแล้วมันจะดูไม่โอเคไหม เนี่ยจากที่ดูก็รู้สึกได้ว่ามันก็เป็นมุมที่เราใช้งานกับรถปกติทั่วไปจริงๆครับ ถัดมาครับ นี้เป็นพวงมาลัยทรงสปอร์ตเลยครับ Paddle Shift คือข้างหลัง แล้วมีการกดก้านไฟเลี้ยวซ้ายขวาตรงนี้เป็นปุ่มนะ ปุ่มลงไป แล้วตรงนี้เป็นเหมือนไฟสูงไฟต่ำนะครับ นี้เป็นที่ปัดน้ำฝนที่ล้างกระจก ถัดมานี้เป็นคุมมัลติมีเดียครับ เล่นเพลงเปิด volume อันนี้เป็นปุ่ม Lift Up รถมี Cruise Control ด้วยนะ มีรับสายวางสายโทรศัพท์ และที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งของคันนี้ครับ คือหน้าจอตรงกลางครับ เป็น Instrument Cluster ปกติรถแบรนด์อื่นอ่ะมันก็คือฝังอยู่คอนโซลใช่ป่ะ แต่อันเนี้ยมันอยู่ตรงพวงมาลัย แล้วมันมีเซ็นเซอร์ gyro ครับ ที่เวลาเลี้ยวเนี่ย มันจะหมุนตามนะเลเวลอะเลเวลตามขนาดของพื้นโลกอะไม่ว่าจะหมุนยังไงก็ตามเนี่ย เออ มันก็จะเซ็นเซอร์มันจะอยู่อย่างเงี้ยแหละ ถือได้ว่าเป็นการออกแบบที่ล้ำนะผมว่า Start Stop Engine ปุ่มนี้ครับ อันนี้เบรกมือไฟฟ้า อันนี้ไฟผ่าหมากครับ นี่กระจกโหกระจกมองหลังมันแบบ frameless ด้วยนะ สวยสวย อันนี้ผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นพวกระบบพวกเซ็นเซอร์เนาะ พวกแบบที่ปัดน้ำฝน auto ไฟ auto อะไรเงี้ย เราก็ลงมาที่หน้าจอกลางใหญ่ครับ รองรับระบบ Apple CarPlay ด้วยนะ เออ แล้วก็ยังสามารถเชื่อมต่อโทรศัพท์อะไรต่างๆ มี Map Navigation System สามารถเช็คค่า Boost Power Torque แรง G การกดต่างๆ ได้หมดตามแบบฉบับที่รถไฮเปอร์คาร์ควรจะเป็นนะครับ พอลงมาปุ๊บเราจะมาเจอคอนโซลกลางตรงนี้ครับ ที่ความจริงแล้วเนี่ยเป็นช่องเหมือน wireless charging เอาโทรศัพท์วางไว้ได้ปึ๊ก เสร็จปุ๊บเนี่ยตรงนี้จะมีที่วางแก้วครับคันนี้เนี่ยแปลกไฮเปอร์คาร์ในปกติก็คิดว่ามันน่าจะเป็นรถที่แค่ขับซิ่งๆใช้งานใช่ไหมแต่เนี้ย มันสามารถใช้งาน practicality แบบชีวิตประจำวันได้ โดยมีที่วางแก้วครับ ข้างละ 2 ครับ 1 2 3 4 คูณ 2 เท่ากับมีที่วางแก้ว 8 ที่ครับ และที่วางแก้วมันไม่ใช่แค่ที่วางแก้วปกตินะครับ สามารถวางเครื่องดื่มร้อนเย็นแยกแก้วต่อแก้วได้เลยครับ เท่ากับว่า คุณสามารถที่จะมีเครื่องดื่มร้อนและเย็นที่สามารถที่จะให้มันคุมอุณหภูมิอยู่ตลอดเวลาได้ ก็ถือได้ว่าสุดยอดฮะ เดี๋ยวผมจะปรับ position ของผมในการนั่งนะ แล้วเดี๋ยวดูกันว่า ข้างหลังเนี่ยมันจะสามารถนั่งได้ขนาดไหนนะครับ อันนี้คือ position ที่ผมนั่งตรงๆและ ถ้าเห็นข้างหลังเนี่ยน่าจะรู้สึกได้ว่ามีที่นั่งอีกเยอะนะ เดี๋ยวผมลุกไปนั่งข้างหลัง ปึ๊บ โอเค อึ๊บ บอกตามตรง เหลือ มันใหญ่ legroom ไม่มีปัญหา นี่คือที่นั่งที่ผมนั่ง headroom ไม่มีปัญหาเช่นกัน มาถึงจอกลางครับ อันนี้ต้องบอกก่อนนะว่ารถคันนี้เชื่อมต่อระบบอินเทอร์เน็ตอยู่ตลอดเวลานะ ถ้าเป็นรถจริงอะ่ะ ซึ่งสามารถดู YouTube ดู Netflix จากข้างหลังได้ ก็คนที่นั่งหลังเนี่ย ก็คือนั่งสบายแล้วอะแล้วก็ยังรู้สึกไม่น่าเบื่อ เพราะว่า interface หน้าหลังเนี่ยแยกกัน เบาะนี่สามารถเป็นทั้ง heated seat นะครับ แล้วก็มีลมปรับ เฮ้ยปรับลมจากข้างหลังได้ด้วย แถมก็ยังเชื่อมต่อโทรศัพท์แยกจากข้างหน้าได้อีก ทุกอย่างการใช้วัสดุนะครับ ที่เห็นเหลืองๆทั้งหมดเนี่ยเป็น Alcantara ทั้งหมดเลย แล้วก็ตัวเบาะไม่ว่าจะเป็นคู่หน้าคู่หลังเป็น Memory Foam ที่ข้างหลังหมด แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆ การฉลุลวดลายต่างๆ เป็นเนื้อชิ้นของคาร์บอนไฟเบอร์ทั้งหมดนะครับ แล้วมันจะมีไฟ Ambient Light ครับ ที่เป็นเฉดรอบคันเลย ซึ่งคันนี้เป็นการออกแบบรถในรูปทรงของรูปไข่ คือเอาง่ายๆว่า Koenigsegg แทบจะทุกรุ่นน่ะ การออกแบบภายในจะอยู่ในทรงของไข่ egg shape นั่นเอง ซึ่งเราก็จะสังเกตได้ว่ามันมีทรงที่แบบโอบดูดี แล้วก็ มาพร้อมกับไฟแถมรถตัดสีตัดแสงอะไรก็ ถือได้ว่า <coughs> สุดสุดจริง <coughs> ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ กับเจ้า koenigsegg Gemera ครับ กับค่าตัว 111 ล้านบาทนะครับ ซึ่งถ้าใครอยากจับจองก็ยังสามารถที่จะสั่งซื้อกันได้อยู่นะครับ ก็มาติดต่อได้ที่ Koenigsegg Bangkok นั่นเองครับ ต้องบอกเลยว่าวันนี้สุดจริงๆครับ ยังไงทั้งหมดทั้งมวลนี้ต้องขอขอบพระคุณนะครับ ทาง Koenigsegg Bangkok มากครับ ที่ให้โอกาสทางทีมงาน Waffle Guy นะครับ แล้วผมเนี่ยได้มารีวิวเจ้าตัว Gemera คันนี้ แล้วก็ครั้งหน้าครับ เราจะไปรีวิวรถอะไรที่ไหนก็อย่าลืมติดตามรับชมนะครับสำหรับวันนี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน Waffle Guy Media นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ